ความเชื่อเกี่ยวกับหนู พาหนะผู้เป็นสัญลักษณ์ของพระพิฆเนศ หลายคนเคยสงสัย ทำไมหนูตัวเล็กถึงเป็นพาหนะของพระพิฆเนศ ทั้งที่ดูซุกซน วุ่นวาย เหมือนควบคุมไม่ได้เลย ในคติอินเดีย หนูเปรียบเหมือนความคิดฟุ้งซ่านของมนุษย์ เล็กแต่คล่องตัวและพร้อมจะวิ่งไปทุกทิศจนเราควบคุมไม่ทัน และเหตุที่พระพิฆเนศประทับเหนือหนู เพราะท่านคือเทพแห่งปัญญา ผู้สามารถบังคับความคิดให้กลับมาอยู่ในที่ของมันได้ เรื่องนี้จึงสอนเบาๆว่า ถ้าเราจัดการความคิดที่วุ่นวายได้ ชีวิตจะเดินได้ไกลขึ้น เหมือนพาหนะแห่งปัญญาที่พาเราไปข้างหน้าเสมอ ทั้งหมดนี้คือเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมา โปรดรับชมในเชิงวัฒนธรรม และเป็นแรงบันดาลใจให้ใจของเรานิ่งขึ้น เหมือนหนูตัวเล็กที่สงบได้เมื่อมีปัญญานำทาง